สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำมันฝรั่งบดกับข้าวโพดหวานอบชีสกันนะคะ รสชาติจะหอมๆ มันๆ เค็มนิดๆ และหวานธรรมชาติจากข้าวโพดค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากต้มน้ำร้อนนะคะ ปริมาณน้ำในหม้อเนี่ยกะให้พอท่วมมันฝรั่งค่ะ ข้าวโพดหวานดิบ 1 ฝัก แกะเอาแต่เมล็ดนะคะ หักฝักข้าวโพดออกเป็น2ส่วน เราจะแกะเมล็ดได้ง่ายขึ้นค่ะ หรือถ้าใครสะดวกจะใช้วิธีใช้มีดคมๆฝานลงมาตามยาว ก็ได้เหมือนกันนะคะ มันฝรั่งขนาดย่อมๆ1หัวนะคะ ถ้าใครใช้หัวเล็กๆก็อาจจะประมาณ 2-3 หัวได้ค่ะ ปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ แล้วก็ตัดเป็นท่อนเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในหม้อที่เราต้มน้ำร้อนไว้นะคะ นำมันฝรั่งลงไปต้มจนสุกนิ่มนะคะ ทดสอบโดยการใช้ส้อมนะคะ จิ้มลงไปที่เนื้อมันฝรั่งที่ต้มไว้ ถ้าหากว่านิ่มไม่แข็งแปลว่าใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟแล้วยกลงนะคะ รินน้ำออกนะคะ กรองเอาแต่เนื้อมันฝรั่งที่ต้มสุกแล้วค่ะ ส่วนน้ำร้อนที่กรองออกมานะคะ เราจะเทกลับใส่เข้าไปในหม้อค่ะ เอาไว้สำหรับนึ่งเมล็ดข้าวโพดต่อค่ะ นำเมล็ดข้าวโพดเทใส่ลงบนผ้าขาวบางที่สะอาดนะคะ เสร็จแล้วดึงชายผ้าขาวบางรอบๆนะคะ มาคลุมปิดเมล็ดข้าวโพดเอาไว้ให้หมดค่ะ นำวางลงบนตะแกรงแล้วก็นึ่งบนน้ำเดือดประมาณ 8-10 นาทีนะคะ หรือจนกระทั่งข้าวโพดสุกค่ะ ต่อไปมาบดมันฝรั่งกันค่ะ ใช้ช้อนสแตนเลสหรือไม้พายยางนะคะ บดมันฝรั่งต้มผ่านตะแกรงหรือว่ากระชอนค่ะ ถ้าต้องการเนื้อเนียนมากๆก็ทำประมาณ2ครั้งนะคะ หรือจะสะดวกนำไปบดผ่านเครื่องปั่นก็ได้ค่ะ ที่ทำวันนี้นะคะ จะบดผ่านกระชอนเพียงครั้งเดียวค่ะ เพราะรู้สึกว่าเนื้อเนียนเพียงพอแล้วค่ะ ใส่เนยสดจืดประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ไม้พายคนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมนมสดลงไปประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วคนผสมให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่าเนื้อมันฝรั่งบดยังดูแห้งสามารถเพิ่มนมสดลงไปได้ค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยพริกไทยดำ ถ้าไม่มีใช้พริกไทยขาวก็ได้ แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสดูนะคะ และปรุงรสเพิ่มเติมตามชอบได้เลยค่ะ นำเมล็ดข้าวโพดที่นึ่งสุกแล้วออกจากผ้าขาวบาง ตักเมล็ดข้าวโพดใส่ในชามมันฝรั่งบด ปริมาณนี่แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นใส่เนยจืดลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะมาเตรียมพิมพ์สำหรับใส่มันฝรั่งเพื่อนำไปอบนะคะ ในคลิปวันนี้จะกรุฟลอยล์ลงไปบนพิมพ์ขันข้าวขนาด 8 เซน แต่ว่าเพื่อนๆสามารถใช้พิมพ์แบบอื่นได้เลยนะคะ จะเป็นชามกระเบื้องก็ได้ ตักมันฝรั่งบดใส่พิมพ์ให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ ระหว่างนี้อย่าลืมไปวอร์มเตาอบไว้นะคะ ให้วอร์มไว้ก่อนที่จะนำเข้าอบประมาณ 10 นาที ใช้ไฟ 180-190 องศา ในช่วงแรกใช้ไฟบนล่างก่อนค่ะ วางชีสแผ่นหรือว่าเชดดาร์ชีสลงไปที่หน้าของมันฝรั่งบดนะคะ มอสซาเรลล่าชีสนำมาขูดฝอย แล้วนำไปโรยบนหน้าทับเชดดาร์ชีสอีกที โรยให้ทั่วๆเลยนะคะ เตรียมนำเข้าเตาอบกันค่ะ ในช่วงแรกเราจะใช้ไฟบนล่าง อุณหภูมิประมาณ 180-190 องศา ประมาณ 8-10 นาทีค่ะ จากนั้นเปลี่ยนเป็นไฟบนอย่างเดียวอบต่อประมาณ 3-5 นาที ให้สังเกตที่หน้าขนมที่หน้าเตานะคะ ว่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองตามที่เราพอใจหรือยัง ถ้าพอใจแล้วก็นำออกจากเตาอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมขนมกันนะคะ รสสัมผัสจะแบบเนียนๆ นุ่มๆ มันๆ เค็มนิดๆจากเกลือ แล้วก็หอมจางๆ จากกลิ่นเครื่องเทศคือพริกไทยและออริกาโน่ แล้วก็ได้ความหวานธรรมชาติจากข้าวโพด อร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ